แต่ในอีกด้านหนึ่งฮะคุณผู้ชมก็จะมีมุมของคุณหมอสุรพงษ์สืบวงศ์ลีหรือคุณหมอเลียบอดีตรองนายกรัฐมนตรีและเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขโพสต์ เฟซบุ๊ก อย่างนี้ฮะ ปิดเมืองคือยาแรง ถึงเวลาหยุดให้ยาแล้วหนึ่งพฤษภาคมได้เวลาเปิดเมือง คุณหมอเลียบเนี่ยอธิบายอย่างนี้ครับว่ามันผ่านมาเป็นเดือนแล้วที่เราปิดเมืองทางการแพทย์เนี่ยยาแรงเท่ากับยาอันตรายการรักษาก็อันตรายเมื่อใช้ยาแรง แต่มันจะมีข้อบ่งชี้ของการใช้และข้อกำหนดเมื่อถึงเวลาที่ต้องหยุดใช้ เราไม่ใช้ยาแรงโดยไม่ระมัดระวัง คุณหมอบอกว่าปฏิญญาสำคัญของแพทย์ทุกคนเนี่ย ทุกคนต้องยึดถือก็คือ first do no harm แปลเป็นไทยเหนือสิ่งอื่นใดห้ามทำให้เกิดอันตราย ตอนนี้คนหาเช้ากินค่ำยิ่งทุกข์มากเป็นทวีคูณยิ่งปิดเมืองนานเท่าไหร่มันกระทบคนจนคนชั้นกลางมันจะยิ่งรุนแรง คุณหมอบอกว่าไม่มีประเทศไหนเขารอเปิดเมืองรอจนถึงวันที่ผู้ป่วยเป็นศูนย์ไม่มีเพราะเราต้องอยู่กับมันไปอีกระยะหนึ่ง เปิดเมืองเกิดขึ้นได้ถ้าคลื่นการระบาดอยู่ขาลงใกล้แตะฐาน เปิดเมืองเกิดขึ้นได้ถ้าคนเข้าใจการป้องกันโรคซึ่งเราเห็นได้แล้วว่าปัจจุบันผู้คนใส่หน้ากากอนามัยใส่เฟซชิลด์เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นเจลล้างมือทั่วทุกหนทุกแห่ง กระทรวงสาธารณสุขเราเสนอข้อเปิดเมืองไปแล้วขั้นตอนเป็นอย่างไรให้สบคพิจารณา ถึงเวลาแล้วที่ต้องเปิดเมือง ใครที่กลั้นหายใจได้นานกว่าคนอื่นแล้วไปเรียกร้องให้คนที่กำลังจะขาดใจกลั้นหายใจต่อไป ขอให้คุณคิดถึงปฏิญญาทางการแพทย์ก็ได้ เหนือสิ่งอื่นใดห้ามทำให้เกิดอันตราย